สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ NannySupada อีกแล้วนะคะ
เพราะว่า เราเปิดกระจกได้ไหมเพราะเราไม่
ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านนะคะทุกคน เอารถมาติดฟิล์ม แต่ไม่ได้ถ่ายก่อน ก่อนติดอะถ่ายแต่รูปไว้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างก่อนติดฟิล์มแล้วก็หลังติดฟิล์มนะ คือร้านนี้แน่นอนใช้บริการสองครั้งแล้วจากคันเขียว แล้วก็มาสตาร์ด้าคันนี้นะคะ หรือมัดแตงของเรานั่นเอง <laughs> เดี๋ยวขอตัวเดินกลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็น เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรถตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย
Three, two, one.
แปะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มาใส่
ข้างในมองออกข้างนอกชัดเจ๋วเลยไม่เหมือนรอบที่แล้ว มันจะเป็นฟองๆตรงนี้มันจะมองไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ มันลายตามาก
แต่ก็มันแต่สเก็ตเชื่อม
ดูสิ เสร็จแล้ว ก็โอเคนะคะ นี่ข้างนอกมืด แต่ข้างในออกมองออกมาสว่าง แจ๋วเลย รถใช้งานเรานะคะ เน้นกลางคืน อันนี้แปะ แปดสิบ อันนี้แปะ หกสิบแต่มองข้างในอ่ะ สว่างมากเลยนะ นี่ อันนี้นะ มองจากด้านใน เนี่ยมองจากด้านใน ชัดแจ๋วเลย อันนี้แปะทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ อู้สว่างจัง แต่มองจากข้างนอกอะมองไม่เห็นเลยนะทุกคน อันนี้ก็ราคาสามพันถ้วนเลยนะคะ นี่ ยี่ห้อ เออมันไม่ได้ถ่ายหน้าร้านเขาให้ดู อันนี้ไม่ใช่เกรดถูกนะ เลือกเกรดดีหน่อย แต่อย่าบอกว่าร้านนี้ทำดีนะคะ บริการดีมาก ดูสภาพ ดูสภาพแนนไปเอา รถกางเกงเจเจ เขายังบริการดีมากอะ่ะ แต่แนนไม่หาเจ้าของเขาให้ดู โอเค อันนี้ไปละ บ๊ายบาย แนนก็ลืมบอกไป อันนี้เขามีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ นี่ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลนะปวดหัวหน่อยนะทุกคน โยกโยก เก็บอันนี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ เขาบอกไว้ เขารับประกันเจ็ดปี นี่ โอเคนะคะ วันนี้นะก็ไปแล้ว บ๊ายบาย